Vlog เก็บข้อมูล Day สี่มาแล้วจ้าพี่ๆ เริ่มเข้าแปลงตอน เก้า โมง การเข้าถึง plot แอบเดินยาก เก็บข้อมูลก็เลยยากไปด้วยเพราะว่าลักษณะพื้นที่ค่อนข้างจะชัน และนี่คือสภาพตอนเดินออกจากจุดแรกทุกคน ก็ยืนเดินบ่นมาเรื่อยๆอ่ะ ยืนรอลูกพี่กับออนนี่ คือเขาติดเดินหวานไงทุกคน เรามันไม่มีใครก็เลย เดินคุยกับอีอิ๋ว สภาพนี้คือพี่ผู้ช่วยไปกับเราแบบไม่ไหวแล้วเขาเลยเดี๋ยวไปดูข้างหน้าให้ก่อน ไปหาทางเข้าให้ง่ายๆ เพราะว่าดูแลวสภาพพวกเราไม่น่ารอด Everyone look at this คือไหม้มาก ไหม้ร้อนเหนื่อย โหด สูง ชันเกือบตวีแด้
เมื่อวานพอทนวันนี้พอเลย
นี่คือสภาพชะนีที่ยืนบนหลังจากเห็น plot ที่ว่ามันอยู่ในหุบข้างล่างอะทุกคน เราคิดว่าคงเข้าไม่ได้แน่ๆ วอร์มก็เลยลองไปหาทางข้างบนให้ก่อนว่าเฮ้ยมันมีทางหรือเปล่า ที่มีโอกาสว่าเราจะเข้าไปได้ คือเราพยายามแล้ว จี พี เอส สามารถดูได้เลยค่ะ ว่าหนูพยายามกันแล้วจริงๆ แต่มันไม่ไหวอะค่ะพี่ๆ แล้วนี่เธอสวนป่าแรกฉันทำเขียงหักไปแล้วจ้ะ อีกสามสวนป่าเอาไงต่อ โอเค ตอนนี้คือ that's it for สวนป่าปากปาดแล้ว ต่อไปเราจะไปพักผ่อนหย่อนใจกินข้าวกันที่สิริกิติ์แดม ตอนนี้เรามีทุกอย่างแล้ว เหลือความ match กับพื้นที่สภาพในการเข้ามานั่งชมวิว คือเราเหมือนมาทำงานตลอดเวลา อันนี้คือสภาพ landing ตอนบ่ายสามทุกคน แดดอุดิตวันนั้นร้อนมาก ร้อนแบบขนาดทำแค่ครึ่งวันอะร้อนเหมือนจะตุย คือเราพูดว่าตุยสองรอบแล้วบ้านในคลิปนี้ <laughs> คือมันร้อนจริง ๆ วันนี้มันร้อนแบบร้อนแบบพิเศษ ร้อนแบบมีนัยสำคัญทางสถิติอะทุกคน ใช่ค่ะ ตอนนี้คือตอนเย็นนะคะ โรงงานนรกได้เปิดแล้วค่ะ ทุกคนต้องนั่งเคลียร์ข้อมูล เคลียร์ Data เคลียร์ดิน เคลียร์ทุกอย่างอะทุกคน everything jingle bell เคลียร์ให้หมด เพื่อที่จะเริ่มสวนป่าใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะทุกคน